ค่ำคืนนี้ครับก็เริ่มกันอีกแล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ที่ยกขึ้นมาวันนี้ครับก็เป็นคู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับกันของลิเวอร์พูลครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ดึกจนเกินไปนะครับแฟนเชลซีนะครับแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็ห้ามพลาดนะครับรับชมการถ่ายทอดสดคู่นี้กันด้วยนะครับก็ที่ขึ้นหน้าจอนะครับก็เป็น line up สิบผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่ครับมาครับเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาสาระสำคัญของเราเลยครับเริ่มต้นกันที่ line up นะครับฟากฝั่งของเชลซีเจ้าบ้านในวันนี้ก่อนเลยนะครับก็ทำการแข่งขันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับรังเหย้าของเชลซีนั่นเองครับเชลซีครับนำโดยกุนซือครับเอนโซมาเรสกานะครับวันนี้ครับเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับเขาใช้โรเบิร์ตซันเชสครับส่วนแบ็กซ้ายครับวันนี้ประจำการโดยมาร์คูกูเรยาครับแบ็กขวาประจำการโดยมาโรกุโตนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กครับวันนี้จะใช้เทโวชาโรบานะครับยืนคู่กับเบดิชิลนะครับและคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์วันนี้ครับจะใช้เอนโซฟ r ร์นันเดสครับยืนคู่กับมอยเซสไคซีโดนะครับสามตัวรุกวันนี้ครับไปดูกันที่ตรงกลางก่อนเลยนะครับวันนี้ครับจะใช้ปูโอนานอฟนะครับที่จะมาทำหน้าที่แทนโคพาวเมอร์นะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับจะใช้เจ้าหนูการหนาโชนะครับฝั่งขวาจะใช้ตัวจี๊ดอย่างเปโดเดโตนะครับและส่วนหน้าตัวเป้านะครับจะใช้ทางฝั่งของจอร์ดนะครับที่จะลงมาก่อนทางฝั่งฝั่งของเจ้าเปโดนะครับในค่ำคืนนี้ครับส่วนผู้เล่นนะครับที่พร้อมใช้งานหรือบาดเจ็บนะครับฝั่งฝั่งเชลซีเนี่ยมียาวเหยียดเลยนะครับคนแรกก็จะเป็นเทโวชาโรบานะครับได้รับใบแดงจากเกมที่แล้วนะครับอีกคนนึงครับจะเป็นทางด้านของอาดาราบิโอโยนะครับที่ได้รับการบาดเจ็บที่น่องนะครับเช็คฟิตตอนนี้ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกคนหนึ่งจะเป็นทางด้านของอังเดซันโตนะครับอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อครับวันนี้ครับเช็คฟิตได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นตัวหลักตัวสำคัญเลยนะครับอย่างโคพาเมอร์ครับอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบครับก็ถือว่าค่อนข้างร้ายแรงอยู่และตอนนี้ครับเช็คฟิตได้เพียง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอีกคนนึงครับเป็นเวสลีย์โฟฟาน่านะครับนี่ก็อาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเช่นเดียวกันนะครับเช็คฟิตได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเลียมดีแลบนะครับคนนี้ตั้งแต่ซื้อตัวมาจากอิปสวิชทาวน์เนี่ยลงเล่นไปแค่สองนัดหรือสามนัดเท่านั้นเองครับและก็เจ็บยาวเลยแล้วก็คนหนึ่งครับจะเป็นรีวายโควิลนะครับอาการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้านะครับตัวนี้ครับถือว่าร้ายแรงมากสำหรับนักเตะนะครับและตอนนี้ครับไม่มีความฟิตเลยคาดว่าจะไม่มีชื่อลงสนามอีกยาวแน่นอนและก็คนท้ายของเชลซีครับจะเป็นทางด้านของดาริโอเอสชูโกนะครับอาการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับคนนี้ก็ไม่ฟิตเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝักฝั่งของลิเวอร์พูลครับนำโดยกุนซืออันเนอร์สล็อตครับวันนี้ครับเขาก็มาในระบบเดียวกันเลยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับก็เป็นมือหนึ่งนะครับอย่างอลิซงเบเกอร์นะครับส่วนแบ็กซ้ายนะครับวันนี้ประจำการโดยมิรอสเคอร์เคสนะครับแบ็กขวาครับจะใช้โดมินิกโซบอสรานะครับขยับลงมาเล่นตรงนี้แทนนะครับส่วนคู่เซนแบ็กครับก็เป็นตัวเก่งประจำทีมอย่างโคนาเต้นะครับกับกัปตันอย่างเวอร์จิลฟันไดนะครับคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์วันนี้ครับจะใช้ไรอันกวาเวนเบิร์กนะครับยืนคู่กับเคอร์ติสโจนส่วนสามตัวรุกครับวันนี้ก็ถือว่าแปลกตาสักหน่อยครับตรงกลางเนี่ยเป็นฟอเรนเวียสครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโกดี้กักโปนะครับฝั่งขวาจะใช้เจอร์มี่ฟิมปงนะครับฟิมปงนะครับเล่นเกมรุกได้ดีครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งถนัดตำแหน่งหลักๆของเขาเนี่ยคือ แบ็คขวานะครับก็ถือว่าค่ำคืนนี้น่าสนใจครับเรามาดูกันครับว่าฟิมปงจะแสดงศักยภาพได้เต็มร้อยของเขาหรือไม่นะครับและกองหน้าตัวเป้าครับตรงนี้ฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับใช้อูโกอิกิติเก้นะครับและผู้เล่นที่พร้อมใช้งานหรือได้รับอาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าเชลซีเยอะเลยครับคนแรกที่มีรายชื่อขึ้นมาก็เป็นอลิสันเบเกอร์ครับถึงแม้จะมีในรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับแต่เขามีการบาดเจ็บจากการกระแทกนะครับจากนัดที่แล้วครับก็ค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลองดูครับว่าเขาจะฟิตเต็มถังหรือเปล่านะครับในค่ำคืนนี้อีกคนนึงครับเป็นเฟเดริโกเคียซ่านะครับอาการบาดเจ็บจากการกระแทกเช่นเดียวกันคนนี้ครับพูดตามตรงว่าเก่งนะครับแต่ว่าโดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปทุกฤดูกาลเลยนะครับและคนนึงครับจะเป็นดาวรุ่งตัวเก่งนะครับอย่างจิโอวานนี่เรโอนี่นะครับอาการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้านะครับตรงนี้ถือว่าร้ายแรงมากนะครับเช็คฟิตตอนนี้ได้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและคนสุดท้ายครับจะเป็นทางด้านของบาเชติดนะครับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับตัวนี้ครับก็ถือว่าไม่มีความฟิตเลยคาดว่าไม่มีชื่อลงสนามอีกยาวนานแน่นอนครับต่อไปครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันต่อเลยครับอันดับตารางคะแนนคู่นี้ครับเราจะดูทางฝั่งของเชลซีเจ้าบ้านก่อนนะครับเชลซีเจ้าบ้านตอนนี้ครับลงเล่นไปหกนัดครับชนะสองเสมอสองและแพ้แพ้ไปสองเกมครับทำได้สิบเอ็ดประตูเสียแปดประตูลูกต่างประตูได้เสียบวกสามลูกครับมีทั้งหมดแปดแต้มรั้งอันดับแปดของตารางคะแนนณเวลานี้ครับส่วนทีมเยือนครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยลงเล่นไปหกเกมเท่ากันชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับทำได้สิบสองประตูเสียเจ็ดประตูลูกต่างประตูได้เสียบวกห้าลูกนะครับมีสิบห้าแต้มณเวลานี้ครับและรั้งจ่าฝูงอยู่นะครับก็ถือว่าฟอร์มการคุมทีมนะครับของอาร์เน สล็อตในฤดูกาลนี้ค่อนข้างดีกว่าเอนโซมาเรสกาครับต่อไปครับเราไปเช็คฟอร์มนะครับนักเตะของทั้งสองทีมกันครับว่าตอนนี้ครับใครนะครับเป็นที่น่าจับตามองและน่าสนใจที่สุดตอนนี้ครับเราเริ่มต้นกันด้วยฝักฝั่งเจ้าบ้านเชลซีก่อนเลยนะครับตอนนี้ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองมากที่สุดก็จะเป็นเจาเปโดนะครับที่ซื้อตัวมาจากไบรตันฤดูกาลนี้เลยครับตอนนี้ครับทำไปแล้วสองประตูกับอีกสามแอสซิสต์ในรวมทุกรายการนะครับรองมาครับจะเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสครับทำไปสามประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับรองมาคนหนึ่งจะเป็นเจ้าหนูโคพาวเมอร์ครับที่ตอนนี้ทำไปสองประตูครับก่อนที่จะโดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปและคนท้ายครับเป็นทางด้านของโมเสสไคซิโดครับทำไปสองประตูรวมทุกรายการณตอนนี้ครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับคนที่น่าจับตามองที่สุดเป็นใครไปไม่ได้ครับต้องเป็นฮูโกอิกิติเกตเท่านั้นนะครับตอนนี้ทำไปแล้วห้าประตูครับกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ฟอร์มการเล่นตอนนี้ถือว่าดูดีและร้อนแรงจัดเลยครับอีกคนนึงครับคนนี้ไม่มีชื่อในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงค่ำคืนครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับทำไปได้สามประตูกับอีกสามแอสซิสต์ครับและก็อีกคนนึงก็จะเป็นฟิลิโกเคียซ่าครับทำไปสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์ครับอย่างที่บอกครับคนนี้ครับเขาเก่งจริงนะครับแต่ว่าเขามักจะโดนอาการบาดเจ็บนะครับลักพาตัวไปครับทำให้นะครับไม่พุ่งแรงอย่างต่อเนื่องและคนท้ายครับก็มีรายชื่ออยู่ในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับไรอันกวาเวนเบกนะครับตอนนี้ทำไปสองประตูกับสองแอสซิสต์ครับก็ถือว่านะครับผู้เล่นนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดของลิเวอร์พูลเนี่ยครับมีชื่อลงสนามเนี่ยสองคนนะครับก็เป็นทางด้านของอูโกอิกิติเก้ครับกับไรอันกวาเวนเบกนะครับส่วนฝั่งเชลซีเนี่ยไม่มีทางด้านของเจาเปโดนะครับในแดนหน้าวันนี้ครับแต่จะมีทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสครับและก็ทางด้านของมอยเซสไคซิโดครับที่จะเล่นคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์ร่วมกันนะครับต่อไปครับเราไปดู Head to Head คู่นี้กันครับ Head to Head คู่นี้ครับเราดูกันตั้งแต่เริ่มฟาดแข้งกันเลยครับคู่นี้ครับพบเจอกันมาแล้วนะครับหนึ่ง ร้อยเก้าสิบหก นัดด้วยกันนะครับเชลซีครับเก็บชนะไปได้ หกสิบห้า ครั้งนะครับและก็เสมอกันไป สี่สิบเก้า ครั้งนะครับและก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลครับที่เก็บชนะไปได้ แปดสิบสอง ครั้งด้วยกันสถิติตรงนี้ครับเป็นลิเวอร์พูลครับที่สามารถเก็บชนะได้เหนือกว่าเชลซีอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราย้อนกลับมาณปัจจุบันกันสักหน่อยครับมาดูห้านัดหลังสุดนะครับที่ทั้งคู่พบเจอกันนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่เชลซีครับเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง นะครับเกมรองมาครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเฉือนเชลซีไป สองหนึ่ง รองมาเกมครับเป็นลิเวอร์พูลที่บุกมาเฉือนเชลซี หนึ่งศูนย์ และเกมครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มเชลซีไป สี่หนึ่ง นะครับและเกมท้ายครับเสมอกันในบ้านเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับห้านัดหลังสุดในลมฤดูกาลตนครับเชลซีเก็บชนะได้แค่หนึ่งครั้งนะครับเสมอสองครั้งและแพ้ลิเวอร์พูลไปสองครั้งด้วยกันนะครับก็น่าเสือเปิดมาครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ดูดีกว่าเชลซีพอสมควรต่อไปครับเราย้อนไปดูนะครับฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านเปิดบ้านเฉือนเบนฟิก้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับใน ยู ซี แอล นะครับเกมรองมาครับเป็นเกมที่เจ้าบ้านนะครับเชลซีเปิดบ้านพ่ายแพ้กับไบรตันไป สามหนึ่ง รองมาเกมนึงครับอยู่ในคาราบาวคัพนะครับเชลซีบุกไปเฉือนลินคอนซิตี้ สองหนึ่ง นะครับรองมาเกมหนึ่งเป็นเกมที่เชลซีครับบุกไปพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ สองหนึ่ง และเกมท้ายครับอยู่ใน ยู ซี แอล นะครับเป็นเกมที่เชลซีครับบุกไปพ่ายแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่อาริอันอารีนานะครับสามประตูต่อหนึ่งครับก็ห้านัดสุดในฤดูกาลนี้ครับเชลซีเก็บชนะได้สองครั้งนะครับและก็พ่ายแพ้ไปสามครั้งด้วยกันนะครับฟอร์มตรงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับต่อไปครับดูฟากฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลครับไม่ค่อยดีนักนะครับบุกไปแพ้กับกาลาตาซารายนะครับ หนึ่งศูนย์ และก็ก่อนหน้านั้นก็พ่ายคริสตัลพาเลซไป สองหนึ่ง แล้วนะครับอีกเกมหนึ่งคือเปิดบ้านเฉือนเซาแธมป์ตันไป สองหนึ่ง นะครับในคาราบาวคัพนะครับและก็เกมนึงครับคือเปิดบ้านเฉือนเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง สกอร์เดิมเลยและก็เกมสุดท้ายครับคือเปิดบ้านเฉือนแอตเลติโกมาดริดใน ยู ซี แอล นะครับไปสามประตูต่อสองครับห้านัดสุดในฤดูกาลของลิเวอร์พูลครับเก็บชนะไปได้สามครั้งนะครับและก็พ่ายแพ้ไปสองครั้งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่สถิติการชนะเนี่ยจะดูดีทั้งฝั่งของเชลซีอยู่เล็กน้อยครับต่อไปครับเราไปเจาะสถิติในนัดล่าสุดนะครับนัดที่เชลซีครับเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง วันนั้นครับเกิดสถิติอะไรขึ้นบ้างครับในเกมวันนั้นครับลิเวอร์พูลครับครอบครองบอลได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเชลซีครอบครองบอลได้เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและเชลซีรับหน้าไปหกครั้งนะครับลิเวอร์พูลได้โอกาสเตะมุมหกครั้งเชลซีได้สามครั้งนะครับโอกาสทำประตูครับเชลซีมีสิบเจ็ดครั้งนะครับตรงกรอบไปเจ็ดนะครับส่วนลิเวอร์พูลมีโอกาสสิบเอ็ดครั้งนะครับตรงกรอบไปแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับผู้รักษาประตูครับเชลซีเซฟไปครั้งเดียวเท่านั้นครับส่วนลิเวอร์พูลเซฟไปถึงห้าครั้งด้วยกันวันนั้นครับเชลซีเข้าแท็กเกิลสิบเจ็ดครั้งนะครับส่วนลิเวอร์พูลเข้าแท็กเกิลเก้าครั้งเองนะครับและก็การผ่านบอลครับเชลซีผ่านบอลไปสามร้อยสี่สิบห้าครั้งนะครับและก็ความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับผ่านบอลไปหกร้อยยี่สิบสองครั้งด้วยกันถือว่ามากกว่ากันเท่าตัวเลยนะครับและความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็วันนั้นครับเชลซีทำฟาวล์ไปสิบครั้งได้รับสองใบเหลืองส่วนลิเวอร์พูลครับทำฟาวล์ไปสิบเอ็ดครั้งได้รับสองใบเหลืองเท่ากันนะครับสถิติทุกอย่างครับจะเป็นฝักฝั่งของลิเวอร์พูลครับที่จะดูดีกว่านะครับการครองบอลการผ่านบอลความแม่นยำในการผ่านบอลนะครับและที่ทำสู้เชลซีไม่ได้เนี่ยคือโอกาสทำประตูครับทำได้สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นครับและตรงกรอบไปแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับส่วนเชลซีครับทำไปถึงสิบเจ็ดครั้งนะครับและตรงกรอบไปถึงเจ็ดครั้งนะครับตัวนี้ครับก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความพ่ายแพ้ให้กับเชลซีในวันนั้นของลิเวอร์พูลครับต่อไปครับเราไปดู แฮนดิแคปก่อนหน้านี้ครับที่ทั้งคู่เคยพบเจอกันมาครับแฮนดิแคปก่อนหน้านี้ครับที่ทั้งคู่เคยพบเจอกันมานะครับเราก็ย้อนมองไปสักห้านัดหลังสุดนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้มีรายละเอียดที่เยอะขึ้นนะครับในการตัดสินใจเฉลี่ยแล้วนะครับห้านัดหลังสุดที่พบเจอกันมานะครับแฮนดิแคปเนี่ยจะเปิดมาที่กำแพง ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างสวยนะครับไม่สูงจนเกินไปแต่ว่าทีมต่อนะครับสามารถผ่านกำแพงได้เพียงสองเกมเท่านั้นนะครับสถิติตรงนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงสูงได้สามเกมสถิติตรงนี้ก็โอเคนะครับส่วนช่วงครึ่งเกมหรือครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ผ่านกำแพงสูงได้สี่เกมนะครับตัวนี้ก็บันทึกเป็นสถิติไว้นะครับแล้วก็รูปด้านล่างครับจะเป็นนะครับแฮนดิแคปเปิดกับแฮนดิแคปไหลนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันที่แฮนดิแคปหน้างานครับก็ยกมาหนึ่งสำนักเช่นเดิมนะครับสำหรับแฮนดิแคปเปิดแฮนดิแคปไหลนะครับสำนักครับแฮนดิแคปเปิดมาที่กำแพงเสมอนะครับเรทเจ้าบ้านเนี่ยเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับทีมเยือนเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับก็ถือว่าแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยให้แข่งตึงทางฝั่งของทีมเยือนอย่างชัดเจนเลยครับส่วนแฮนดิแคปไหลสำนักครับจากเสมอเนี่ยไหลขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเรทเจ้าบ้านนะครับจากเดิม หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับไหลลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับเรททีมเยือนครับจากเดิม ศูนย์จุดแปดสอง นะครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ และตัวนี้ครับก็ให้กลับไปแข่งทางฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหนึ่งคูณสองทำนะครับเรทเจ้าบ้านเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดหกศูนย์ และตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะครับเรทเสมอเปิดมาที่ สามจุดสี่หก และตอนนี้ไหลลงมาอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ เรททีมเยือนครับเปิดมาที่ สองจุดสามสี่ นะครับและตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ สองจุดสองแปด นะครับหนึ่งคูณสองทำนั้นครับที่ยกขึ้นมาเนี่ยมองว่านะครับเจ้าบ้านและทีมเยือนเนี่ยเรทใกล้เคียงกันเลยครับมีโอกาสมีสิทธิ์เสมอกันสูงเลยนะครับสำหรับแฮนดิแคปเปิดกับไหลตรงนี้ครับแต่ว่าตัวนี้ครับยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันที่แฮนดิแคปหน้างานกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งคราครับแฮนดิแคปหน้างานตัวครับที่ยกขึ้นมาก็แฮนดิแคปแรกเนี่ยเปิดมาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับเรทเนี่ยให้แข่งตึงไปที่เจ้าบ้านนะครับเชลซีเรทอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เท่านั้นเองนะครับส่วนแฮนดิแคปที่สองเนี่ยตั้งมาอยู่ที่เสมอครับก็คือไม่มีกำแพงนั่นเองครับและเรทเนี่ยกลับมาแข่งตึงทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเรทอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่านั้นเองมาครับมาวิเคราะห์กันที่แฮนดิแคปแรกแฮนดิแคปหลักนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้ฟอร์มการเล่นเมื่อพบเจอกันนะครับในช่วงห้านัดหลังสุดเนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ทำได้ดีกว่าเชลซีอยู่เล็กน้อยนะครับและฟอร์มการเล่นส่วนตัวของคู่เนี่ยก็ถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีกว่าอยู่นะครับแต่ถ้าว่าเราเจาะลงไปนะครับสามนัดนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยพ่ายแพ้มาสองนัดติดเลยนะครับส่วนเชลซีเนี่ยยังมีชนะให้เห็นมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่นะครับก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์นี้ครับเชลซีเจ้าบ้านวันนี้ครับทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลครับแล้วมาดูกันที่แฮนดิแคปกำแพง ศูนย์จุดสองห้า นะครับมาดูกันครับว่ามันจะเข้าสู่เข้าทางตี๋น้อยหรือไม่นะครับจากประสบการณ์นะครับที่เคยจดบันทึกวิเคราะห์นะครับสถิติต่างๆนะครับแฮนดิแคปกำแพงที่เปิดมาที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับหากเรททีมต่อนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดหก ไม่เกิน ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับมันมีโอกาสที่ทีมต่อนั้นนะครับจะข้ามกำแพงตรงนี้ไปได้นะครับแต่นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดมาพอดิบพอดีนะครับไม่เกิน ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตัวนี้ครับมันก็เข้าสู่เข้าทางแล้วหนึ่งอย่างนะครับต่อไปครับมาดูกันที่หนึ่งคูณสองครับหนึ่งคูณสองครับเรทจะบ้านเปิดที่ สองจุดแปดสี่ เรททีมเยือนเปิดที่ สองจุดสองหก นะครับเรทเสมอเปิดที่ สามจุ จุดห้าศูนย์ ตัวนี้ครับมันไม่เข้าสู่เข้าทางเลยนะครับเพราะว่ามันเปิดมาเกิน หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่านะครับก็จะให้ดูนะครับแข็งตึงทางฝั่งของลิเวอร์พูลอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าหากว่ามองจริงๆมองโดยรวมเลยครับก็ดูใกล้เคียงสูสีกันนะครับเจ้าบ้านทีมเยือนเสมอนะครับและถ้าหากว่าจะให้เลือกตรงนี้นะครับตีจะขอส่วนสูตรตัวเองครับขอเลือกไปที่เชลซีครับถึงแม้การแฮนดิแคปเรททางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยจะตรงตามสูตรตามตำราก็ตามครับแต่นะครับมองกันที่หนึ่งคูณสองครับมันค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันเลยครับและมองว่านะครับมีโอกาสที่จะเสมอกันสูงในค่ำคืนนี้ครับก็ขอเลือกที่เชลซีนะครับที่แฮนดิแคปรอง ศูนย์จุดสองห้า ตัวครับต่อมาครับเราดูกันที่สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาแรกก่อนครับกำแพงแรกเนี่ยตั้งมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับเรทเนี่ยใกล้เคียงกันเลยทั้งสกอร์สูงและต่ำนะครับและจากสถิติที่เรายกขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับทั้งคู่เนี่ยถือว่าผ่านกำแพงสูงในช่วงครึ่งแรกได้ดีทั้งคู่เลยครับและค่ำคืนนี้ครับตีมั่นใจว่านะครับเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ครับเล่นในบ้านเชลซีนะครับและตอนนี้ครับฟอร์มเชลซีไม่ใช่เป็นทีมที่ตั้งรับและสวนกลับนะครับน่าจะเปิดหมัดแรกกันเลยนะครับและคิดว่านะครับน่าจะมีถึงสองลูกสองเมล็ดในช่วงครึ่งเวลาแรกอย่างแน่นอนคุณครับหากท่านไหนครับเห็นตรงเห็นตามนะครับตีน้อยสามารถจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยและท่านไหนนะครับที่ไม่มั่นใจในสูงต่ำนะครับเทคนิคเดิมเลยนะครับคือแนะนำให้พี่นะครับจิ้มบอลสดนะครับง่ายๆครับรอฟุตบอลนะครับเตะไปยี่สิบนาทีครับหากยังไม่เกิดเลยสักประตูเดียวนะครับให้มาดูกันที่จำนวนการเตะมุมนะครับหากมีจำนวนการเตะมุมเนี่ยรวมมากกว่า สี่ถึงห้า ครั้งขึ้นไปครับและเรทกำแพงของสกอร์สูงในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาไม่เกินหนึ่งลูกหนึ่งนะครับให้พี่จิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับเพราะว่าอีกไม่ช้านะครับประตูมันจะมาแน่นอนครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคู่เด็ดวันนี้ครับที่ตียกขึ้นมานะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของลิเวอร์พูลนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับเดี๋ยวตีจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับแวะไปดูทริคบอลนอกกันสักเล็กน้อยครับทริคบอลนอกวันนี้ครับหยิบยกมาสองสำนักเลยนะครับตัวหนังสือที่เห็นนั้นนะครับเชลซี หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นคาดการสกอร์ของตีนะครับส่วนสำนักที่สองเนี่ยมองว่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกมาเฉือนเชลซีได้ สามสอง นะครับและก็สำนักใจครับมองว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง มองแบบเดียวกับตีเลยนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่พี่ๆนะครับพิจารณากันได้เลยครับเพราะว่าสถิติข้อมูลต่างๆนะครับตีก็ได้หยิบยกขึ้นมาให้พี่ดูไปพร้อมกันกับตีเรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับการหยิบยกนะครับคู่เด็ดคู่เด่นนะครับขึ้นมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับร่วมกันกับพี่ๆนะครับผู้ที่ครับตีจะหยิบยกคู่ไหนขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็พี่ๆนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ครับยังไม่ได้กดไลค์นะครับกดแชร์หรือ subscribe นะครับก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋น้อยร้อยสเต็ปคนนี้ทำคลิปในวันถัดไปด้วยนะครับและก่อนจากขอฝากอีกสักเล็กน้อยนะครับท่านไหนนะครับที่ต้องการทีเด็ดแนวทางมากกว่านี้ครับอยากเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับตีครับสามารถ แอท ที เอ็น แปด เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับและวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ